สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้ผมMonDEVนะครับ วันนี้พี่ก็จะมาบอกปืนที่พี่อยากให้กลับมาขายนะฮะซึ่งปัจจุบันก็ไม่มีขายมาเป็นปีแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปดูนะฮะว่าจะมีปืนอะไรกันบ้าง อ่ะฮะปืนแรกที่พี่อยากให้กลับมาขายก็คือเจ้า เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด เอส แอล นะฮะเป็นลูกซองเงินนั่นเองนะครับเรียกชื่อแบบภาษาไทยสั้นๆง่ายๆนะฮะเป็นปืนอาวุธลูกซองฮะซึ่งเจ้าปืนนี้ไม่มีขายมาเป็นปีแล้วนะฮะ ซึ่งเจ้าปืนนี้เคยมีขายเป็นโค้ดแล้วก็ในคลังแสงนะฮะ น่าจะหลายปีที่แล้วนะฮะซึ่งปัจจุบันไม่มีแล้วนะฮะ ซึ่งปัจจุบันนี้เขานำมาย้อมสีเยอะมากนะฮะก็ทดแทนการที่ไม่ขายถาวรแล้วนะฮะ ซึ่งที่พี่คิดไว้นะฮะที่เขาไม่เอามาขายถาวรก็คือ ถ้าซื้อถาวรครั้งเดียวมันจะเล่นได้ตลอดชีวิตนะฮะก็เลยแบบไม่ขายแล้วนะฮะทางผู้พัฒนาเกมเขาไม่ขายนะแต่นำมาทำเป็นซีรีส์ต่างๆนะเพื่อนำมาขายนะฮะอ่าประมาณนี้นะฮะ นี่เจ้าลูกซองเดี๋ยวเราไปดูลวดลายต่างๆของมันกันเลยนะฮะ เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด เอส แอล ก็ประมาณนี้ฮะนี่ปืนที่พี่อยากให้กลับมาขายนะฮะโอ้โห ซึ่งมันสวยมากนะเห็นปะการดีไซน์เอาแบบมันเป็นสีเงินนะลูกซองเงินนะเออว่าง่ายฮะเนี่ย สวยไม่พอแถมเราเล่นได้ถาวรตลอดด้วยนะฮะคือ ไม่มีวันหมดวันนะเออว่าง่ายนะฮะนี่ประมาณนี้ฮะ แต่กระสุนมันจะมีแค่แปดนัดนะฮะไม่เหมือนเจ้าลูกซอง เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด ที่มันย้อมสีปัจจุบันนะฮะซึ่งมันมีตั้งสิบสองนัดนะฮะ ปืนที่สองที่อยากให้กลับมาขายก็คือ CheyTac เอ็ม สองร้อย นะฮะเป็น sniper ฮะน้องๆอาจสงสัยนะฮะพี่ CheyTac มันก็มีขายทุกวันเนี่ย ก็คือ CheyTac แบบรุ่นดั้งเดิมนะที่พี่อยากให้กลับมาขายนะรุ่นแบบ original นั่นเองนะครับนี่รุ่นแบบสีแบบที่มันไม่มีสีแบบเลอะเลือนสีสันเยอะแยะนะฮะนี่สีแบบนี้นะฮะโคตรเท่พี่บอกไว้ก่อนฮะซึ่งเจ้า CheyTac ตัวนี้ก็เคยขายเป็นโค้ดนะฮะแล้วก็เคยขายคลังแสงในค่ายเก่าแล้วถ้าพี่จำไม่ผิดนะฮะนี่เจ้า CheyTac เอ็ม สองร้อย ของเรานะฮะซึ่งเป็นไรเฟิลซุ่มยิงนะฮะ power ก็เก้าสิบห้าโคตรแรงเลยนะฮะเดี๋ยวเราไปดู damage ในเกมนะฮะว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะสำหรับเจ้า CheyTac เอ็ม สองร้อย นะฮะ CheyTac เอ็ม สองร้อย นะฮะลักษณะภายในปืนก็ประมาณนะฮะรุ่นแบบ original ที่พี่อยากให้กลับมาขายนะเห็นปะมันดูสวยมากอ่ะเออมันไม่เหมือนปัจจุบันที่มันย้อมสีต่างๆนะฮะ เนี่ยมันสวยมากเลยนะฮะ สีดูไม่ปวดตรงปวดตานะฮะนี่โอ้โหแถมเล่นได้ถาวรตลอดด้วยฮะโอ้ อยากให้กลับมาขายจริงๆปืนที่สามต่อมาที่พี่อยากให้กลับมาขายคงไม่พ้น sniper ในตำนานของเรานะฮะ Barrett เอ็ม แปดสอง เอ หนึ่ง นะฮะ น้องๆอาจสงสัยฮะ Barrett มันก็มีให้สุ่มกล่องอยู่พี่แต่พี่อยากกลับมาขายแบบถาวรมากกว่านะฮะนี่ฮะซึ่งถาวรมันก็เล่นได้ตลอดนะเออมันไม่ต้องมาทรงมาสุ่มอย่างนี้นะฮะซึ่งปัจจุบันก็ไม่มีขายนะฮะเคยขายเป็นโค้ดนะฮะแล้วก็ขายตามงานเกมนะฮะเจ้า Barrett ตัวนี้นะฮะสุดแรงมากนะฮะเมื่อก่อนนี่สุดแรงนะเดี๋ยวนี้นี่จับมายัดลงกล่องให้สุ่มกันแบบ เสียตังค์นะฮะเออว่าง่ายๆฮะเสียตังค์แบบลุ้นดวงนั่นแหละเออนี่ประมาณนี้ฮะสำหรับเจ้าสไนในตำนานของเรา Barrett เอ็ม แปดสอง เอ หนึ่ง นะฮะเป็นสไนที่แรงที่สุดเลยก็ว่าได้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมนะว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะ Barrett เอ็ม แปดสอง เอ หนึ่ง ฮะสไนโคตรพ่อโคตรแม่ที่แสนจะโคตรแรงเลยนะฮะ power หนึ่งร้อยนะฮะหลายๆคนอาจเคยเห็นสไนนี้แล้วเนาะเออก็ไม่ต้องบอกอะไรมากนะฮะ เสียงก็น่ากลัวแถมแรงอีกโอ้โหนี่มันสไนในตำนานชัดๆนะฮะแบบถาวรนี้อยากให้กลับมาขายมากเลยนะฮะ ปืนต่อมานะฮะปืนที่สี่นะฮะปืนที่พี่อยากให้กลับมาขายมากที่สุดก็คือเจ้าปืนไรเฟิลจู่โจม เอ เค สี่สิบเจ็ด Full Custom นะฮะหรือ เอ เค สี่สิบเจ็ด เอฟ ซี นั่นเองนะซึ่งเป็นอาวุธไรเฟิลจู่โจมนะฮะซึ่งมันเป็น เอ เค นะฮะแต่ติด bomb นะฮะโอ้โหความเกรียนของมันนี่โคตรมันนะแถมซูมลำกล้องได้ด้วยนะสำหรับเจ้า เอ เค สี่สิบเจ็ด นะฮะความแม่นยำแล้วก็ปืนก็หนักนะฮะยิงไปแต่การลั่นกระสุนอาจช้าหน่อยฮะแต่ปืนในตำนานฮะไม่มีขายนะฮะปัจจุบันนะฮะเคยขายเป็นโค้ดนะสำหรับเจ้าปืนนี้นะฮะ โอ้โหอยากให้กลับมาขายมากนะฮะเจ้าปืนตัวนี้เห็นปะ เดี๋ยวเราไปดูลักษณะในเกมกันเลยนะฮะว่ามันจะเป็นยังไง เอ เค สี่สิบเจ็ด เอฟ ซี นี่ฮะคือเจ้าปืน เอ เค ติดลูกระเบิดสุดแสนเกรียนของเรานะฮะที่พี่อยากให้กลับมาขายนะฮะโอ้โห เนี่ยซึ่งปัจจุบันหาดูได้ยากนะเจ้าปืนเนี้ย นี่ฮะเวลาเป้าซูมได้ด้วยฮะมีความแม่นยำแล้วก็ปืนที่หนักนะฮะแถมแรงด้วยแถมมีระเบิดอีกโอ้โหเกรียนครบสูตรจริงๆ ปืนต่อมานะฮะปืนที่ห้าที่อยากกลับมาขายก็คือ เอ ยู จี เอ สาม Blue นะซึ่งจะเป็นไรเฟิลจู่โจมอัคบลูนั่นเองครับเรียกภาษาบ้านๆนะฮะ power อยู่ที่ ยี่สิบเก้า โคตรแรงนะฮะแถมความแม่นยำก็โคตรเยอะนะฮะซึ่งเจ้าอัคนี้ก็จัดว่าเป็นอัคในตำนานที่เคยมีขายในงานเกมนะซึ่งปัจจุบันก็ที่ขายล่าสุดก็น่าจะเติมครบโปรโมชั่น สองพัน ถึงจะได้นะฮะในค่าย Garena นะถ้าพี่จำไม่ผิดนะมันก็ได้นำกลับมาพังงาดอีกครั้งนะแต่ต้องเติม สองพัน นะถึงจะ ได้ สามสิบ วันนะฮะโอ้โห เดี๋ยวเราไปดูลักษณะการในเกมนะว่ามันจะมีความโดดเด่นยังไงนะฮะ เอ ยู จี เอ สาม Blue นี่นะฮะปืนอัคในตำนานของเรานะฮะจัดได้ว่าเป็นอัคที่แรงที่สุดเลยก็ว่าได้นะฮะ ซึ่งเจ้าปืนนี้มันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะแต่สเปคมันโหดนะคือความแม่นยำแล้วก็ความแรงนะฮะนี่โอ้โหอยากให้กลับมาขายมากฮะแต่ปัจจุบันมันก็คือกลับมาอยู่นะในค่าย Garena แต่มันให้เติมเป็นโปรโมชั่น สองพัน บาทนะฮะโอ้โหโคตรแพงใครจะไปเติม อ่าฮะปืนที่หกที่อยากให้กลับมาขายก็คือ Jackhammer นะฮะลูกซอง auto กึ่งอัตโนมัติสุดแสนจะเกรียนนะซึ่งลูกซองนี้อย่างกับโปรรวยนะบอกไว้เลยนะฮะซึ่งปัจจุบันก็ไม่มีขายฮะแถมไม่มีย้อมสีมาอีกนะสำหรับเจ้าลูกซอง Jackhammer นะฮะซึ่งจัดเป็นลูกซองที่โคตรแรงนะฮะเจ้าลูกซองนี้มีลักษณะที่มันจะยิงรัวได้นะฮะเนี่ยเดี๋ยวพี่ก็พาไปดูในเกมกันเลยนะฮะเนี่ย โอ้โห Jackhammer โอ้โหลูกซองสุดแสนจะเกรียนโคตรเหมือนโปรนะฮะเป็นลูกซองกึ่งอัตโนมัตินะฮะเดี๋ยวพี่ยิงให้ดูนะความเกรียนของมันฮะ โอ้โหนึกนึกว่ากูเล่นโปรเนี่ย <laughs> โอ้โหนี่นะฮะมันถึงไม่กลับมาขายเป็นเพราะอย่างนี้หรือเปล่าฮะแม่งโคตรเกรียนอ่ะแถมแรงอีกนะฮะระยะประชิดนี่ยิงแค่นัดเดียวก็สามารถร่วงได้นะฮะ ปืนที่เจ็ดที่อยากให้กลับมาขายก็คือเจ้า Kel-Tec เค เอส จี หนึ่งห้า นะฮะเป็นลูกซองอัตโนมัติเหมือนกันฮะแต่จะยิงช้ากว่า Jackhammer นิดหน่อยนะซึ่งเจ้าลูกซองนี้ก็เมื่อก่อนเคยมีขายโค้ดถาวรในงานนะฮะซึ่งปัจจุบันไม่มีขายนะฮะแถมนำมาย้อมสีนะฮะเจ้าซีรีส์เป็นซีรีส์ต่างๆเออเจ้า Kel-Tec เค เอส จี หนึ่งห้า นะฮะนี่เดี๋ยวเราไปดูสนามภายในเกมกันเลยนะครับ Kel-Tec เค เอส จี หนึ่งห้า นะฮะจัดได้ว่าเป็นลูกซองที่น่ารำคาญที่สุดเลยก็ว่าได้นะฮะซึ่งมันรำคาญไงนะฮะมาฟังเสียงมันฮะ คือเสียงแม่งโคตรก้องนะฮะเจ้าลูกซองตัวนี้นะซึ่งปัจจุบันไม่มีขายแบบโค้ดถาวรนะพี่อยากให้ถาวรมันแบบกลับมาขายนะฮะ ซึ่งถูกนำมันย้อมลงสีแบบซีรีส์ต่างๆนะเจ้าปืนตัวนี้นะฮะนี่ เชียวเทค เค เอส จี นะฮะ ปืนที่แปดที่อยากให้กลับมาขายก็คือปืนพก ไอ เอ็ม ไอ ยู ซี เก้า เอ็ม เอ็ม นะฮะคือเป็นปืนพกที่โคตรเกรียนนะฮะใครมีนี่ถือว่าโคตรตำนานนะจะปืนนี้เคยมีขายถาวรในงานเกมนะฮะซึ่งเจ้าพกนี่มีลักษณะเด่นก็คือมันสามารถยิงรัวได้นั่นเองนะครับแต่ ข้อเสียมันก็คือกระสุนมันน้อยเดี๋ยวเราไปดูลักษณะในเกมนะว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ ไอ เอ็ม ไอ ยู ซี เก้า เอ็ม เอ็ม นะฮะนี่ฮะปืนพกสุดแสนจะเกรียนที่พี่อยากให้กลับมาขายแบบถาวรนะฮะโอ้โหซึ่งแบบย้อมสีมันก็ไม่มีนะเจ้าปืนพกนะ ซึ่งปัจจุบันก็ใครมีนี่ถือว่าโอ้โหของหายากเลยทีเดียวนะฮะ เห็นปะมันเป็นปืนพกที่ยิงรัวได้เหมือนพวกปืนกลแหละ โอ้โหแต่ข้อเสียมันคือกระสุนมันน้อยนะ เน้นให้ยิงให้ช็อตนะเจ้าปืนนะ ตัวปืนค่อนข้างที่จะดีดเหมือนกัน
Headshot.
ปืนที่สิบที่อยากให้กลับมาขายก็คือ ดี เอส อาร์ ขีดวันนะฮะก็คือเป็น sniper นะฮะ sniper ดี เอส อาร์ นะซึ่งปัจจุบันไม่มีขายแบบถาวรแล้วนะนี่ก็คือรุ่นแบบ original นะฮะซึ่งปัจจุบันถูกนำมาย้อมสีเป็นไม่ว่าจะเป็นสีทองสีอะไรต่างๆนะฮะเจ้าสไนนี้เคยมีขายในงานเกมนะฮะนี่ เป็นสไนน่าจะกึ่งอัตโนมัติเหมือนกันนะฮะแต่มันจะยิงช้าหน่อยนะฮะอ่าเดี๋ยวเราไปดูในเกมนะว่ามันจะเป็นยังไง ดี เอส อาร์ ขีดวันนี่นะฮะ sniper ที่พี่อยากกลับมาขายแบบถาวรแบบรุ่น original หรือรุ่นดั้งเดิมนะฮะประมาณนี้นะฮะ ซึ่งสไนมันจะเปลี่ยนกระสุนเร็วมากนะฮะเดี๋ยวพี่ให้ดูนะฮะมันจะมีกระสุนสองชั้นนะ เนี่ยเรา เราแค่คลิกเปลี่ยนกระสุนนะ เห็นปะโคตรไวอ่ะ ปืนที่สิบเอ็ดที่อยากให้กลับมาขายคือเจ้า เอส วี ยู นะฮะเป็นสไนที่ยิงรัวได้นะฮะแถมไม่มีเป้าแต่เป็นเป็นสไนที่มีลักษณะการยิงไปที่ตรงนะฮะเป็นสไนเกียนเลยฮะว่าง่ายๆนะฮะ ซึ่งปัจจุบันถูกนำมาย้อมสีนะฮะซึ่งเจ้าปืนนี้ก็เคยมีขายในงานเกมแบบโค้ดถาวรนะฮะปัจจุบันก็ไม่มีแล้วนะฮะนี่ ใครมีอยู่ก็สามารถบอกกันได้นะสำหรับเจ้าสไน เอส วี ยู นะฮะสไนที่เกรียนของเรานะฮะโอ้โหสามารถยิงต่อเนื่องได้โคตรรวยนะฮะเราไปดูในเกมกันเลยนะฮะ เอส วี ยู นะฮะสไนแสนจะเกรียนอีกแล้วนะฮะเป็นสไนที่ยิงต่อเนื่องได้โคตรเร็วเลยนะฮะ แถมความเกรียนมันคือมันสามารถยิงไปในทางลักษณะที่ตรงได้นะฮะเนี่ยปะ ปืนเป้ามันค่อนข้างที่จะตรงนะฮะแต่มันไม่มีเป้านะฮะ เนี่ยที่อยากให้กลับมาขายแบบถาวรมากนะเห็นปะ แบบดั้งเดิมนี่จะสวยกว่าพวกย้อมสีปัจจุบันนะฮะเนี่ยประมาณนี้นะฮะสำหรับเจ้าสไน เอส วี ยู ปืนที่สิบสองที่อยากให้กลับมาขายก็คงไม่พ้นสไนอีกแล้วนะฮะ วี เอส เค เก้าสี่ นะฮะน้องๆอาจสงสัยนะพี่ปืนนี้มันก็มีขายในคลังแสงนี่หว่าแต่ที่พี่อยากกลับมาขายคือแบบถาวรแบบเป็นโค้ดนะฮะเจ้าปืนนี้เคยมีขายเป็นโค้ดถาวรในงานเกมนะฮะแบบถาวรนะฮะเออ วี เอส เค เก้าสี่ เป็นสไนที่เกรียนฮะแถมมีเป้าด้วยฮะแถมรวยเออโอ้โห ใครเล่นสไนนี้นี่โดนด่าทุกคนนะ <laughs> ว่าเกลียดนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันในเกมนะว่ามันจะเป็นยังไง วี เอส เค เก้าสิบสี่ ปืนที่อยากให้กลับมาขายนะฮะสไนที่มีเป้าแถมยิงรัวได้อีกครบสูตรเรื่องเกรียนเลยทีเดียวนะฮะใครเป็นสายเกรียนต้องมีแล้วนะฮะ แต่พี่อยากให้กลับมาขายแบบถาวรมากกว่านะแต่ปัจจุบันมันมีให้แบบเช่าเป็นวันในคลังแสงนะฮะ นี่ แถมเป้ามันโคตรตรงนะฮะกระสุนมันไปตามเป้าด้วยเออเกรียนจริงๆฮะนี่ ปืนที่สิบสามที่อยากกลับมาขายก็คือ Duff D Eagle Go นะฮะเป็นปืนพกคู่ทองที่โคตรเกรียนฮะ ยิงแรงไม่พอแถมมีคู่นะฮะกระสุนก็เยอะอีกนะฮะเจ้าปืนนี้เคยมีขายเป็นแบบถาวรนะซึ่งปัจจุบันก็ไม่มีขายแบบถาวรนะฮะมีแต่แบบเป็นหนึ่งวันหรือไม่ก็พวกเล่นร้านคาเฟ่มันจะมีแจกนะฮะเดี๋ยวไปดูลักษณะภายในเกมกันเลยนะครับ Duff D Eagle Go นะฮะนี่ฮะปืนพกคู่ทองของเรานะฮะที่พี่อยากให้กลับมาขายแบบถาวรอีกครั้งนะฮะซึ่งปัจจุบันก็ไม่มีขายถาวรแล้วเนาะเจ้าปืนพกนี้เนาะ นี่ แถมเกียร์อีกนะฮะยิงแบบรัวได้โอ้โหแถมสีทองอีก โคตรสวยปืนพกนะพี่ชอบนะ แต่มันจะมีแบบรุ่นข้างนึงเป็นสีเงินข้างนึงสีทองนั่นนี่ที่มีขายในคลังแสงแต่รุ่นแบบสีทองแบบนี้ไม่มีขายนะฮะแบบถาวร อันนี้ก็เน้นย้ำอีกทีนะ ชิ้นที่สิบสี่ที่อยากให้กลับมาขายนะฮะอันนี้พี่ไม่ขอเรียกปืนนะขอเรียกชิ้นนะก็คือเจ้าระเบิดช็อกโกแลตนะซึ่งเป็นระเบิด โคตรเกรียนฮะระเบิดหนึ่งฮะซึ่งเราปาไปนี่มันจะไม่มีเวลาบอกนะว่ามันจะระเบิดตอนไหนมันไม่มีเตือนเลยนะฮะถ้าศัตรูปามาฝั่งเราเราก็จะโดนระเบิดนี้ได้แบบง่ายดายนะฮะเจ้าระเบิดนี้ก็เคยมีขายนะฮะแล้วก็เคยมีให้ทำภารกิจนะ หลายปีแล้วแหละแต่ปัจจุบันก็ไม่นำมาขายหลายปีแล้วเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเราไปดูลักษณะภายในเกมเลยนะครับระเบิดช็อกโกแลตโอ้โหนี่นะฮะ เป็นระเบิดในตำนานที่อยากให้กลับมาขายอีกครั้งนะฮะซึ่งระเบิดนี้ไม่มีถาวรนะแต่มีแบบให้เช่าเป็นวันนะฮะซึ่งปัจจุบันมันก็ไม่เอามาขายอีกเลยนะฮะ ระเบิดช็อกโกแลตนะฮะนี่เป็นระเบิดเหมือนช็อกโกแลตธรรมดานะฮะแท่งช็อกโกแลตธรรมดาแต่แฝงไปด้วยความอำมหิตนะดูนะฮะ เอาระเบิดช็อกโกแลตไปแดกโอ้โหอุตส่าห์จะให้กินช็อกโกแลตเอากินเปล่าคิดแคทน่ะ โอ้โห ปิวเลยฮะเห็นไหมความเกรียนของมันนะฮะ ชิ้นที่สิบห้าที่อยากให้กลับมาขายนะคือเจ้ามีดยิงของเรานั่นเองฮะจะไม่ยิงสุดแสนจะเกรียนนะแต่ในคลิปวิดีโอมันจะเป็นแบบ จี อาร์ เอส นะฮะแต่แบบที่อยากให้กลับมาขายคือแบบ รุ่น original นะซึ่งเจ้ามีดนี้ก็ ในอดีตเคยมีขายในคลังแสงเป็นวันนะฮะซื้อเป็นวันได้นะฮะโคตรเกรียนเอาไปเล่นในด่านมีดแล้วกดยิงเขาอย่างเดียวโอ้โหซึ่งปัจจุบันก็ถูกนำออกไปแล้วนะฮะด้วยเหตุผลประการใดก็ไม่ทราบนะฮะ น่าจะเอามานำเป็นย้อมสีนะก็เลยถูกเอาออกนะฮะ